แชมป์นวดหน้าที่ประเทศสิงคโปร์ทัวร์นาเมนต์ของอิตาลีคว้ารางวัลที่ 2 มาได้
Congratulations ครูวารี เทรนเนอร์คนเก่งของเรา ล่าสุดเป็นครูสอนความงาม 150 ชั่วโมงประจำสาขาชลบุรีของ The Magic Academy ค่ะ สอนวิชานวดดีท็อกซ์ผิวผลักสิวสลายไขมันอุดตันใต้ผิวหนัง วิชานวดยกกระชับปรับหน้าเรียว สู่มาตรฐานระดับสากล เปิดสอนละเอียดตั้งแต่พื้นฐาน ทั้งสปามือสปาเท้า สปาหน้าสปาผมหลักสูตรใหม่ล่าสุด สอนสระผมนวดศีรษะสไตล์เวียดนาม ใครอยากเปิดร้านสอนจบครบที่นี่ค่ะ จังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เปิดสอนแล้วนะคะ ดีกรีไม่ธรรมดาไปชมกันค่ะ
แชมป์นวดหน้าที่ประเทศสิงคโปร์ทัวร์นาเมนต์ของอิตาลีคว้ารางวัลที่ 2 มาได้จากครูอารีค่ะ เชี่ยวชาญในเรื่องของใบหน้า ไม่ว่าจะดูแลหน้าตัวเอง เอาไปใช้บริการในการสร้างอาชีพ แต่วันนี้ค่ะครูอารีได้เป็นครูสอนหลักสูตรความงาม150 ชั่วโมง ครูอยากให้ดูแลคนในครอบครัวได้ สามารถสร้างอาชีพได้ ลองเข้ามาปรึกษากันนะคะแล้วพบกันค่ะ
ครูท่านนี้เก่งครูหนิง confirm ค่ะ
วารีสปา เวียดนาม
The Magic Academy โรงเรียนสร้างครูสู่มาตรฐานสากล